นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะต้องทำร้าน นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะต้องหาเงิน เพราะเรามีเงินแล้ว ผมมีเงินอยู่ประมาณ 12,213 นะครับ ร้านมงคลช็อปวันนี้เราจะมาตามหาการ์ดที่ rare ที่สุด ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะทุกคน ตามหาการ์ด gen 1ผมอยากได้อันเนี้ย คือไม่สนราคามิวทูอ่ะคือ มิวทูโอ้โห5,000เลยเหรอเนี่ยมันคือการ์ด gen 1นะทุกคน ภาพเต็ม gen 1 foil คือเรามีการ์ดผี 2 ใบไง อันนี้เป็น gen 2ทุกคน มาทุกคน gen 3 100 กล่อง ราคา 1976 กดไปเลยใส่ตะกร้า ซื้อ โอ้โห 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 ของเกือบแหลก เปิดมาเลยครับ gen 300 กล่อง เปิดไป การ์ดผีต้องเข้ามือนะ วันนี้ผมเอาการ์ดผีอย่างเดียวเลย ผมไม่เอาการ์ดอะไรเลย ไป สุ่มเยอะขนาดนี้จะเจอไหมเนี่ย โหละไม่ดีไม่ดีเท่าไหร่เฮ้ยการ์ดม่วง ไม่ดีเท่าไหร่ กับไรแล้วอ่ะกล่องเนี้ยกับไรแล้วอ่ะ การ์ดผีเด้อการ์ดผี การ์ดผี gen 3ต้องขึ้นมือแล้วครับ เปิดได้เลยครับ ผมรออยู่นะครับ100 กล่องครับจะเจอไหมครับ ผมกดไปก่อนเลยครับ เปิดมาครับผมเฮ้ยการ์ดเต็มใบ1 ใบ80ตอนนี้หรอมันน้อยจังอ่ะการหลักพันหลักร้อยก็ได้นะเฮ้ย100 กล่องนะ100 กล่อง100 กล่องนี้100 กล่องก็ตกประมาณ 3,000 เท่าไหร่21เบา ไม่ได้ไม่มีไม่เจอไม่มาเลย เดี๋ยวนะ100 กล่องเนี่ยมันตกกล่องหนึ่ง32ใช่ไหม100 กล่องก็ 3,200 ซองซองหนึ่งมีเท่าไหร่อะ ซองหนึ่งมีกี่ใบ7 ใบ เท่ากับทั้งหมด 22,400 การ์ดนะ ต้องมาแหละ 22,400 การ์ด ถ้าเกิดการ์ดผีไม่ออกนี่คือ บ้า เท่าไหร่27โอ้โห กำไรไม่มากำไรไม่มีเลย นี่ เหลือตังค์เข้านี้เลยนะ ถ้าการ์ดผีไม่ออกนะ เจ๊ง วันนี้เจ๊ง ยังไงก็ต้องเจ๊งแน่นอนเอ้ยไม่พูดอย่างนั้นไม่ได้ ยังไงก็ต้องได้ดิการ์ดผีมันต้องขึ้นมือเราอยู่แล้วครับผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่มีผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่มีนะ แต่ใบหนึ่งใบ77มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เท่าไหร่ อุ้ย300หลักร้อยมาแล้ว หลักพันต้องเข้ามือ แล้วไปหลักหมื่นเฮ้ยหลักหมื่นมีป่ะทุกคนผมว่าน่าจะขึ้นมืออยู่นะ การ์ดผีนะ การ์ดผีเข้ามือหนะครับการ์ดผีไปการ์ดกดไป โอ้โห การ์ดผีนี่คือการ์ด rare ที่สุดแล้วนะทุกคน คือ rare มากที่สุดแล้วอะไม่มี rare กว่านี้แล้วคือการ์ดผี หรือว่ามันจะอยู่ gen อื่นเนาะไม่จริงนะ ต้องอยู่ gen นี้แหละ เสียงขนาดนี้ไม่ขึ้นมือได้ไงครับ โอ้โห70 6เฮ้ย อ้าว31ดีใจ21 ไม่มาเลย38โคตรบางโคตรบางครับโคตรบาง100กล่องอะ100กล่องก็ 3,500 3,200 ซองอะ 3,200 ซอง 20,000 กว่าใบอะ ไม่ขึ้นเลย 20,000 กว่าใบเหรอ เจริญเถอะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงมันไม่จริงหรอก เรามันนิ่งจังวะเปิดแล้วเปิดแล้ว โห โอ้โห โอ้โห ของดีนี่ของดีหลักร้อยมาสักหน่อยนะ21เบา เบาบาง กล่องมันเยอะมากเลยวะไม่รู้จะกดตัวไหนเลย โอ้ย โอ้ยไม่มีการ์ดใหม่ด้วยนะ เท่าไหร่33เฮ้ย ยี่ ยี่ โหมันบางเฉียบขนาดนี้ โอ้แต่ดูดิดูเกินไปปะ ทำกันเกินไปปะเปิดร้านเนี่ยแหละ คือร้านมงคลนี่มันทำให้เราได้การ์ดดีๆมาเยอะกันมากเลยนะทุกคนครับการ์ดหลักพันผมขึ้นมือมาหลายใบแล้วแต่ อยากได้การ์ดผีอ่ะ10 17เปลี่ยนมุมครับใกล้ๆมงคลช็อปต้องเห็นว่ามงคลด้วย เห็นว่ามงคลด้วยนะเผื่อจะได้มงคลด้วย15เปิดต่อหน้าหัวพี่เนี่ย เฮ้ยอย่าเดินหนีดิเดี๋ยวดวงตก พี่เดิน โอ้ โห โหมาเลยอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะ ทำจริงทำจังเลย11เองเหรอ พี่อย่าทำอย่างนั้นกับผมดิผมก็มีการไฟฟ้าเหมือนกันนะ ของมหัศจรรย์ผมยังไม่เคยเปิดฝั่งนี้เลยหันหน้าไปฝั่งนี้เผื่อจะดีชามก็มีส่วนสำคัญซิงแสเขาเลยบอกว่าต้องไว้กระจกไว้ที่หน้าบ้าน เพราะว่าไว้หลังบ้าน มันก็คือกระจกหลัง19ไว้หน้าบ้านมันคือกระจก15เอ้ยไว้หน้าบ้านมันคือกระจกหลังบ้านไง เฮ้ยไว้หลังบ้านมันคือกระจก อะไรของกูเนี่ยเริ่มสับสนแล้วเฮ้ยกล่องนี้มันขึ้นมือเลยเมื่อกี้มันดีดขึ้นมือเลยเห็นปะ สิงแสว่าทิศนี้ไม่ดีนี่คือทิศตะวันออก เราต้องไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เอียงสักเล็กน้อยเผื่อจะได้แบบดวงดี นี่นะถ้าปลูกเสาไว้ในหลังบ้านเพราะถ้าเกิดปลูกเสาไว้หลังบ้านหน้าบ้านก็จะไม่มีเสา สิงแสมันขึ้นมือแล้วสิงแสนี่ผมเอียงไปทางนี้สิงแสเปิดมา ลือนะ ถ้าลือไม่มานะลายวัวเจ๋งเลย โอ้ย ชีวิต โอ้คุณแม่คุณลุนช่องได้แค่ เฮ้ยการมันนิ่งไปเฉยเลยอยู่ดีๆก็นิ่งเลยแต่ผิดทางเลยสิงแสแต่ต้องหมุนทางนี้นะรอบทิศแล้วตอนนี้ ยังไม่มานะครับสินแส ว้าวเท่าไหร่ได้แค่ยิ้มยิ้มมุมปาก อ่ะ โหอยากได้การ์ดดีๆมั้งอ่ะเพราะเรามันจะได้การ์ดแย่ๆกันขนาดนี้ติดต่อกันไม่เป็นหรอก เท่าไหร่26เฮ้ยแต่การ์ดใหม่นะผมกำลังจะเก็บได้เต็มปะเนี่ยหรือพอผมได้เต็มเลยเหรอเท่าไหร่ มาเปิดไป โอ้ย อู้เท่าไหร่ อู้ เออเนอะยืดฟันแล้วเนอะเดินไปไม่ได้เลยการ์ดกระเด็นกระดอนหมดแล้วอ่ะเฮ้ยลูกค้าอย่าหยิบนะร้านนี้ไม่มีกล้องอย่าหยิบอย่าหยิบร้านนี้ไม่มีกล้อง ที่ทองเราเดียวเลยเนี่ย โอ้ยเท่าไหร่29ได้แค่ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มเฉยๆ โอ้ยบาง บู ไอ้การมันเจอหน้ากันบ่อยแล้วนะบางทีรำคาญบ้างเถอะนะรำคาญกันบ้างตังไม่อยู่ครบแล้วเนี่ยตังหายเกลี้ยงน้อยตังหายหมด เฮ้ย ไม่มาผมรออยู่เลยอุ้ยการเต็มใบหนึ่งใบโอ้ยแล้วก็ยิ้มยิ้มนึกก็ยิ้มยิ้มเห็นฟันยังไม่ได้ยิ้มแบบอ้าปากนะ100 กว่าบาทได้ก่อนแค่100 เดียวเองเหรอ100 เดียวเองเหรอ อะไร33โอ้ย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  จริงจังปะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ยอม What โอ้โหการ์ดผีวีแบ็ก แต่ว่ามันเป็นแบบรุ่นธรรมดานะไม่ได้เป็นรุ่นโอ้โหแค่นี้ก็หายากแล้วว่าแอฟริกาทวินภาพเต็ม gen 1มันชื่อตัวอะไรลองไปอ่านกันเองนะผมก็เดามั่วเอาละ มันจะเจอต้นคลิปแบบเบาๆไม่ได้นะ เรา การ์ดผีต้องเข้ามืออีกสักใบหนึ่งแล้วนะ คุณย่าสอนไว้ว่า ถ้าเปิดได้หนึ่งใบอีกใบหนึ่งจะตามมา <laughs> ย่าไหนไม่รู้ ไม่ใช่ย่าที่เป็นสีเขียวนะย่าที่เป็นผู้หญิงนะ นั่นคนละย่ากัน ย่านั้นกินไม่ได้ด้วยเขาให้วัวกินกับควายกิน อ่ะ18โอ้โห ผมนี่สั่นหัวยิบยับเลย ไม่มาไม่ขึ้นมือเลยว่ะลูกชุบไป โอ้โห ยังไม่ถึงพันมันยังไม่ถึงพันเยี่ยยิ้มยิ้ม แค่ยิ้มยิ้มอีกนิดเดียวเองโถ แต่แค่ยิ้มยิ้มเฉย ว่า ลืมตัว เห็น900นึกว่าหลักพันซะแล้ว เราก็สายปัดด้วยซะสิ เดี๋ยวได้ปัดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละเดี๋ยวรู้กัน เอา100วันแล้วก็100เข้ามือแล้วครับ โหยังบางอยู่เลย แต่กล่องนี้กำไรแล้วนะมืออีกโอ้โหมันเด้งขึ้นมือเลยครับ ไม่น่าพูดเลยเด้งขึ้นมือ เด้งยังไงเนี่ย เอ้ย เอ้ย แต่เจนหนึ่งอะผมว่ามิวทูอะน่าจะอยู่ที่เจนหนึ่งแน่ๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองใบติดโห57เฮ้ยการ์ดเต็ม VMAX ด้วย เบาอยู่การ์ด VMAX ยังเบาอยู่57ทำไมผมได้แค่ยิ้มยิ้มนะตอนเนี้ย ผมยังไม่เจอนะ เจอใบเดียวเอง ใบเดียวจะไปพอยัดไส้อะไรล่ะตั้ง10,000อะ แล้วไม่ได้เอาไปขายด้วยประเด็น โอ้โห เกินไปปลา เกินไปจริงๆแหละไป การ์ดผีเราตามหาการ์ดปิจุกาจูไอ้จ้าปิกาจูมันอยู่เจนหนึ่งมันต้องเป็นสีฟ้าเท่านั้นเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะเก็บเงินมาลุยการ์ดสีฟ้า ตัวอะไรวะเนี่ย312เนี่ยนะอะไรเนี่ยครัวซองเหรอราคาทั้ง300ได้ยิ้มยิ้มแต่เจน3นะสักหน่อยนะ เห็นว่าได้แบบได้ยิ้มดูได้ยิ้มเห็นฟันแล้วไม่ได้อ้าปากเฮ้ยผมจะไม่เจอหลักพันเลยตอนเนี้ย หรือว่าเจนมันไม่มีหลักพันเฮ้ยไม่แน่นะผมจำได้ว่ามันมีนะ ซองสีม่วงอ่ะ อันนี้เท่าไหร่38โอ้ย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 เดี๋ยวแค่ มุมปากหลักสิบอยู่อะไร มุมปาก เฮ้ยโอ้ ใบที่สองชามันเดอร์โอ้โห อุ้ยนั่งเงียบๆแป๊บเดียวเองผมมาแล้วผมมาแล้ว มาแล้วทุกคนครับชามันเดอร์ภาพเต็มเจนหนึ่งมูลค่า 76.66 โอ้โห เก็บไปเลย2ตัวแล้ว ขึ้นมือแล้วว่ะทุกคน โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอ นั่งเงียบๆแป๊บเดียวโอ้โห เอาละเอาละวันเนี้ย การ์ดผีต้องเข้ามือเยอะๆแล้วผมว่ามีความเป็นไปได้สูง เราเฮ้ยการ์ดทองการ์ดทองอุ้ย118 188โอ้โห การ์ดทองโคตรสวยเลยอะดูเนี่ย22โหฝั่งนี้เลยเพียบเลยเนี่ยไม่ตายเหอะสุ่มกี่ชาติมันจะหมดเนี่ย เอ้ย เอ้ย56 สุ่มจนมือขาด ได้หลักสิบ สุ่มจนไส้แตก ได้หลักหน่วยเนี่ย ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ไม่จริงนี่คือฝันไป ไอ้เคเรามีแล้วไอ้ฉลามดิ กล่องนี้อาจจะดีก็ได้ ยัง เฮ้ยตองนี้ทำไมยังไงน่ะ ทำไมเซตนี้อย่างนั้นล่ะ เท่าไหร่24เท่าไหร่ เอ้ยผมเชื่อใจนะ อย่าทำให้ผมผิดหวังนะกล่องเนี้ยวันนี้มันดวงไม่ดีเลยวะมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่เคยที่สิ่งที่เราเปิดเจออ่ะผมเคยเปิดเจอได้ดีกว่านี้ ผมจำได้เลยอ่ะ ผมจำขึ้นใจเลยอ่ะ18ได้เหรอ เท่าไหร่14ผมเชื่อว่าคอนเทนต์มันเปลี่ยนได้เสมอทุกคนครับขอหน่อยแล้วกันนะมีอยู่เท่านี้มีให้ไปแค่นี้มีเพียงแค่เท่านี้4กล่องหลักพันต้องขึ้นมือแล้วแหละ เอาหน่อยนะขอทำทุนหน่อยเด้อ แมวเหมียว22ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ยเจ๊ง เจ๊ง เออเหอ เออเหอ โอ้ยเปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนคอนเทนต์ขอการดดีๆหน่อยเหมือนจะขาดทุนขาดใจ25 300โอ้โห ยื้อเห็นฟันเฉยๆยัง ไม่มายังไม่มา ผมเลือกผิดไปปะเนี่ย ทำไมผมไม่เลือกมา สีแดงอ่ะ เท่าไหร่ครับ30ก็ไม่ต่างกันหรอกนะ สีไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยทำให้มันดีขึ้นเลย บอย การผมหายไปไหนหมดอ่ะเนี่ย เท่าไหร่ครับ18 อะไรวะเชลดอนหอยเหรอเหมือนนี่เลยอะกระดิ่งโดเรมอนอะ แต่เป็นรูปหินนะขึ้นมือโอ้ยมันได้ขึ้นมือพอดีเลย แต่มันไม่เข้ามือไง โหได้ยิ้มยิ้มได้ยิ้มยิ้ม VMAX เต็มใบ ไอ้37จะเท่าไหร่กันเชียว เราจะเท่าไหร่กันเชียว ไป20 25 10 9 7 8ไม่มามี7มาก่อนเป็นไปได้อย่างไร เย้ย โอ้โหเด้งขนาดนี้ได้20จาเลินนะครับจาเลินนะครับ เปิดไป โอ้ย โอ้ย เท่าไหร่18การ์ดแปลกๆเริ่มเยอะแล้วนะแต่การ์ดแพงๆไม่เข้ามือเลยไปครับ โอ้ได้แค่ยิ้มมุมปากด้วย โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ต้องยิ้มเห็นฟันดิหลักร้อยอ่ะ แต่เมื่อกี้เจอหลักสิบป่ะเนี่ย โอ้ บ้าบ้า ว้า อีการ์ดสวย219เฮ้ย เอาทำไมแบบนี้เป็นอย่างนั้นอ่ะ มันคนละทองกันไง มันมีอันนี้มันทองเทียมอันนี้ทองแท้ทองแท้มัน246เฮ้ยเบาอยู่เบาอยู่เบาเวงเบาเวง แล้วมันก็ปังปังแปง 17โอ้ยร้อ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 ยโอ้ เออ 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 โอ้45เหรอ โอ้ โง่ ไม่จริง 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 14 50ฮะ อ่ะไม่เจอการ์ดดีเลยอ่ะ เจอแต่อะไรไม่รู้อ่ะ การ์ด โอ้ได้ยิ้มอยู่เจอพึ่งเต็มใบอ่ะ พึ่งเต็มใบ100 ใบอ่ะ ได้100 เดียวเองอ่ะยังมีกล่องนึงอ่ะ ช่องออกหน่อยอ่ะ โอ้โหน้องแมวโคตรเบา แมวเปอร์เชียเดียน ทอมแอนเจอรี่ไง โอ้ย 74 74 74 27เอง ขึ้นมือจัดเต็ม59 31 24 52มันคุ้มมันไหมเนี่ย เปิดไป 21คุณพระ การ์ดแพงไม่ได้การันตีว่าเขาได้ของดีนะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห หมดความหวังนะ น้ำตาริน บ๊ายบาย ไม่กิน หลบลิขสิทธิ์หน่อยกินเดี๋ยวเราเธอ ห้าเหรอ ไม่มีดวงเลยเฮ้ยวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกันแล้วก็แชร์ติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไงไปติดตามเลยคลิปนี้มันได้แค่โอ้โหมิวทู ผมชื่นใจละอะผมชื่นใจแล้วถึงราคามันจะไม่โหดนะชื่นใจแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวกล่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าจะเอาให้หมดเลยการแรกต้องเข้ามือแล้วกับร้านมงคลช็อป